อ่าอันนี้ผมก็ต่อต่อครบหมดแล้วนะครับ ก็รวมไปถึงไอตัว ดี โอ เนาะนะครับ ดึงออกนะ เอาไฟเลี้ยงมันออกนะครับ ก็เอาโค้ดที่ส่งมาแหละนะครับ รวมโค้ดอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ส่วน อี ซี นะครับ อี ซี นี่ผมต่อต่อหัวแล้วนะครับ อันนี้มันวิธีสลับไอ้หน้าจอนะครับ ถ้ากด ดี โอ off ก็จะเป็น อี ซี โชว์ อี ซี แทนนะครับ แล้วก็ถ้ากดเรากดเอ่อ ดี โอ เนาะมันก็จะโชว์เป็น ดี โอ แทนนะครับ อ่ะจะได้ไม่ต้องมีปุ่มนะครับ เอาปุ่มสั่งในแอปเอานะครับ อ่ะทีนี้มาดูค่า อี ซี นะครับ อันนี้ ขยับจอไปก่อน อี ซี เราก็ต่อเนี่ยเนาะ ครับแล้วก็เอาจุ่มนะอันนี้น้ำน้ำเปล่าผสมน้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะครับ ก็ล้างหัวหัวนั้นไป น้ำเปล่านี่ก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้น้ำ น้ำสบู่โชกุบุสึเนาะ อันนี้มันค่าเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ก็เราจิ้มลงไปเนาะ ครับ อ่าก็จะได้ค่าขึ้นมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ทศนิยมเดี๋ยวผมแก้นะครับ ตรงตรงนี้นะนะครับ เดี๋ยวแก้ให้เนาะ ส่วน pH นะครับ pH เดี๋ยวผมต่อหัวก่อน เอาน้ำสบู่ด้วยเนาะ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่มีน้ำยาเทส เอา น้ำสบู่นั่นแหละ นี่ก็เป็น pH นะครับ pH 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 อ่ะ เดี๋ยวลองจุ่มน้ำเปล่าก่อน pH จุ่มน้ำเปล่า อ่ะได้สิบหกเฉยเลยอ่า ครับจุ่มน้ำเปล่าเนาะ นี่ทีนี้จุ่มน้ำสบู่บ้าง เออ ขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะ อ่ะอันเนี้ยคือมันไม่ได้ calibrate นะ อ่าเราต้องได้เราต้องหาน้ำยาที่มันเป็นค่าจริงมาก่อนนะครับมันถึงจะ calibrate ได้ครับ นะครับ แต่เอาเป็นว่ามันทำงานนะครับอ่ามันทำงานมันอ่านได้เนาะประมาณนี้ อ่านี่เอาออกเนาะเอาเอาเอา อี ซี ออก อี ซี ออก อี ซี จุ่ม นี่ดูใน serial เอาแล้วกันนะครับ อ่า อี ซี ออก เอาไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อย ส่วน pH เอาออก ล้างน้ำเปล่า ประมาณนี้แหละ ไปจุ่มหัวมัน ประมาณนี้นะครับ